สภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาเชิดชูเกียรติ “คุณแม่คนดี ศรีแผ่นดิน”ขณะที่จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมปลูกต้นลำแพนกว่า ห้าร้อย ต้นเฉลิมพระเกียรติ ที่ห้องประชุมทัพพระยาศาลาว่าการเมืองพัทยา สภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมพร้อมมอบเกียรติบัตร “คุณแม่คนดี ศรีแผ่นดิน”ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่คุณแม่ดีเด่น สี่สิบหก คนที่เสียสละและเป็นแบบอย่างแก่สังคม ภายในงานมีนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานร่วมด้วยผู้แทนภาครัฐและบุคคลสำคัญในพื้นที่ ซึ่งนายมานะยาประคำประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาได้บอกว่าโครงการนี้จัดต่อเนื่องมากว่า สิบ ปีเพื่อยกย่องเชิดชูบทบาทของแม่และส่งเสริมความรักความอบอุ่นในครอบครัวพร้อมกับปลูกฝังจิตสำนึกรักแม่แก่เยาวชนไทย ส่วนที่อาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชารองศาสตราจารย์นายแพทย์โสพลนภาธรผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกล่าวถวายราชสดุดีและร่วมเพลงร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกับคณะผู้บริหารแพทย์และพยาบาลเนื่องในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมายุ เก้าสิบสาม พรรษา จากนั้นผู้ร่วมงานลงนามถวายพระพรชัยมงคลพร้อมมอบต้นมะลิให้ผู้มาใช้บริการพร้อมกับเปิดรับบริจาคโลหิตอวัยวะและดวงตาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยในวันที่ สิบสอง สิงหาคมโรงพยาบาลยังเปิดรับบริจาคโลหิตตลอดวันเพื่อร่วมถวายความจงรักภักดีอีกด้วย ที่ริมคลองตำรุถนนนาเกลืออำเภอเมืองชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลดเมืองร้อนด้วยมือเราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภายในงานมีการปลูกต้นลำแพนกว่า ห้าร้อย ต้นตลอดแนวคลองตำรุซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นในป่าชายเลนและเป็นแหล่งอาหารของชุมชน จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมพร้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดโลกร้อนและปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนร่วมดูแลต้นไม้ให้เติบโตอย่างยั่งยืน บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนางสาวขวัญเรือนศรีจันทร์ปลัดจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันแม่แห่งชาติโดยมีนางสาวกัญญากรกุลพรรัตน์นายอำเภอเกาะจันทร์ให้การต้อนรับภายในพิธี ผู้เข้าร่วมถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมกันหลังเสร็จพิธีได้ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทาสีฟุตบาทและตีเส้นจราจรบริเวณรอบที่ว่าการอำเภอเพื่อสร้างความเป็นระเบียบและสวยงามแก่ชุมชน